อ่าเราถึงแล้วนะครับตลาดสุดท้ายของวันนี้นะครับอยู่ที่ตลาดวัดสะพาน นะครับใครจะไปคิดว่าข้างในนี้ <laughs> จะมีตลาดนัด ถ้าไม่ได้รถ เอ่อ shuttle bus บริการฟรี บี เอ็ม เอ Feeder นี่ ไม่รู้จริงๆนะครับนี่จะอยู่หลัง ตลาดต้นไม้นะครับ อยู่ลึกเข้ามาถึงข้างในเลยเนี่ย แต่เขาก็มีรถมีอะไรมาจอดนะบางคนเขาก็ไม่กล้าลง <laughs> ไม่คิดว่าจะมีหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่า ตลาดสุดท้ายเนี่ยมีอะไรขายหรือเปล่านะ อ่ะหลังจากที่เราเดินเข้ามา ภายในวัดนะครับก็จะเริ่ม มีดนตรีไทยนะครับ บรรเลงต้อนรับนี่เจอละ ตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์นะครับนี่เป็นท่าเรือรับส่งมี โบสถ์มีวิหารมีถ้ำฤาษีมีต้นสตือนี่ตาม แผนที่นี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้รถ พาแบบ นำพาเข้ามาเราไม่ทราบจริงๆนะก็อาจจะเป็นตลาดเล็กๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่า เยอะเท่ากับตลาดน้ำตลิ่งชันนะ เอามาดูเขามีอะไรบ้างนะ มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับแล้วก็พวกของ ของเล่นของอะไรเด็กๆนะ มีของกินก็จะเดินทะลุไปทางด้านโน้นอ่า เนี่ยดูดิมีขนมคุกกงคุกกี้ อ่าดูสิมีอะไรขายบ้าง มีขนมครก อืม อ๋อ อ๋อนี่มีห่อหมก อืม มีห่อหมกมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่นะก็เป็นพวก ของชาวบ้านชาวบ้านนะครับนำมาขายกัน ที่นี่ชื่อวัดสะพานนะครับนี่มีใบเตย เนี่ยมีขิง มีข้าวเกรียบ อ่า ตอนนี้ก็ช่วงเที่ยงแล้วเนี่ยเที่ยงกว่าละ อ๋อในเรือนั้นมีอะไรขาย ก็เป็นมัน โอ้ ในเรือก็มันทอดถั่วทอดนะครับนี่ นี่มีหอยทอดในเรือ ชื่อร้านหน่อยหอยทอดอ่า นี่เข้าในเรือเลย นี่นะครับ ก็ร้านรวงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีข้าวเกรียบปากหม้อนะมีอาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นกันตรงนั้นจะมีรู้สึกว่าสถานที่ให้อาหารปลาด้วย นะครับ อ่ะลองดูครับเดินไปเรื่อยๆ อ่านอกจากมาเดินเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็มาทำบุญกันได้นะครับ นี่นะ วัดสะพานราชพฤกษ์นะครับ นี่นะครับนี่ ก็จะมี ชาวต่างชาติมาด้วยนะ โอ้ มีลำถวายแก้บนด้วยนะครับ ตรงนี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ หลวงพ่อ อ่ะเดี๋ยวเดินต่อไปครับ มีพืชผักสวนครัวนะขนมเบื้อง นะครับมีเฉาก๊วยคลายร้อนนะเฉาก๊วยมีข้าวเกรียบว่าว นะครับนะตรงนู้นก็เป็นอะไรนะขนมถ้วยใบเตยนะ อ๋อมีติมหลอดด้วย มีเครื่องจักสานมีนะกระโปรงกระเป๋า อ๋อ มีก๋วยจงก๋วยจั๊บนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก็ทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาตลาดน้ำวัดสะพานก็มาทำบุญกันนะ นี่มีปลาเป้าด้วย <laughs> เป็นแบบคล้ายๆแบบงานวัดเลยเหรอ โอบัญญากิแม่มาลี อ๋อ นี่เป็นขนมโบราณขนมของเล่นโบราณนะครับ ตรงนั้นก็พวกน้ำไอติม นะ ตรงนี้เอ่อคนไม่ค่อยมาเดินกันเยอะนะ คาดว่า อยู่ แบบต้องประชาสัมพันธ์ให้หนักกว่านี้นะครับ ถึงจะมีคนมานะอันนี้เราก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรก ไม่คาดคิดแล้วว่าจะมีตลาด นัดรวมตัวกันอยู่ แบบท้ายๆวัดเลยนะครับ ตรงนี้เขาทำเป็น อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่า แล้วตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่ อืม ก็ ก็ดีนะก็ทำให้แบบว่า หลายคนได้รับรู้ว่าอ๋อยังมีตลาด เล็กๆนะอยู่ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นแบบชุมชนนะครับลองไปดู นี่นะเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะ มีผลไม้ลอยแก้วด้วย อ๋อ มาดูคลองมาดูคลองกัน อืมเป็นอย่างนี้ครับ ผมมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนี้ด้วย นี่ตลาดน้ำ <coughs> มีตลาดน้ำวัดสะพานนะครับนี่ นี่ตรงนี้เป็นท่าเรือโอ้นั่งเรือ เข้าไปในเมืองได้เลยนะครับแต่เรื่องของเอ่อ เอ่อเส้นทางก็ต้องไปศึกษากันเอานะครับ อ๋อ มีจุดล้างมือ นี่ มีจุดล้างมือให้บริการด้วย ก็ดีนะสะอาด แล้วก็ใส่ใจ คนที่มาท่องเที่ยวนะครับอืม ตลาดนี่ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ละนะ เราก็ น่าจะจบคลิปกันได้เพียงแค่เท่านี้นะครับ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ